อ่า คลิปนี้นะครับ นอกเรื่องนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูของแปลกนะครับ ต้องถ่ายคลิปไว้ เพราะว่าถ้าเวลาผ่านไปก็หายไปเลยนะครับ
มันเป็นคือจั่งกล้วยตีบ
ดูนะครับ คนไทยอย่าห่างไกลเรื่องของแปลก <laughs> ดูดีๆนะครับ กล้วยต้นนี้นะครับ ดูครับ มีสองปลีนะครับ แทงยอดออกมา มีสองปลีเลยนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ แปลกมากๆเลยนะครับ ผมไม่เคยเห็น ดูนะครับ นี่นะครับ พอดีได้ยินเจ้าของสวนเขาพูดเมื่อกี้นะครับ ว่าคงมีการทำ <laughs> ภารกิจอะไรสักอย่างนะ ขอหวยอะไรประมาณนี้ตามนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับ ว่านี่มันกล้วยสายพันธุ์ไหนนะครับ ถือว่าเป็นของแปลกพอสมควร ซึ่งนานแล้วผมก็ไม่เคยเจอแบบนี้นะครับ มีตัวต่อด้วยนะครับ เมื่อกี้บินผ่านไปแล้ว ถือว่าแปลกมากๆเลยนะครับ เลยต้องลงคลิปไว้ดูก่อน เพราะว่าถ้าเวลาผ่านไปก็คง กล้วยก็คงสุกแล้วก็ปีนี้ก็คงร่วงโรยไปนะครับ ไม่ได้งมงายนะครับ ถือว่าถ่ายไว้ดูของแปลกนะครับ ผมก็พยายามถ่ายให้เห็นทุกอัน ถือว่าเป็นวิดีโอบันทึกไว้ใน memory สักครั้งหนึ่งนะครับ ที่มาเจอแบบนี้ ก็พูดแบบตรงๆเลยเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะครับ <laughs> โอเค ผมคงไม่ได้มาขอหวยกับเขาเนาะ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้